ตรวจหวยทุกวัน ตรวจหวยทุกสำนัก แนวทางหวยฮานอยงวดวันที่ 19 เมษายน 2563 ก่อนอื่นผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหาสาระข่าวสารเกี่ยวกับหวยมาแชร์นะครับ
แนวทางหวยฮานอยพิเศษ หวยฮานอยปกติ และหวยฮานอย VIP งวดวันที่ 19 เมษายน รูด 1 3 9 1 1 3 1 9 3 9 7 2 2 3 6 3 6 6 2 5 9 3 4 ฟัน 7 4 1 2 ครับพี่น้องครับ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับ มาตามต่อด้วยอาจารย์ทางภาคเหนือกันครับพี่น้องครับ หวยฮานอยงวดวันที่ 19 เมษายน 24 26 27 29 56 79 85 46 3 4 5 8 9 7 1 9 7 6 4 0 อย่างไรก็ตาม ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็อย่าด่าคนบอกนะครับ ผมก็นำข้อมูลข่าวสารมาจากท่านอาจารย์เหมือนกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม หาสาระข่าวสารเกี่ยวกับผลหวยแนวทางหวยมาแชร์นะครับ